ฮัลโหลครับสวัสดีก็สวัสดีนะครับเราขอสวัสดีแทน
แถมนะทุกคน
ช่วงนี้มีบอสนะครับว่าวันนี้เราจะมาแกล้งบอสออก
แกล้งบอสกับพี่สีเขียว
กับ พี่สีเขียวนะครับโอเค
อันนี้คือคลิปแถมนะทุกคน
นี่ครับเรากล้องเราตั้งไว้ตรงนี้นะครับหนึ่งตัวนะ
คลิปแถมคลิปแถม
เรากล้องเราตั้งไว้ตรงนี้นะ ในห้องนับนู่น
เสียงอะไร เสียงอะไรอ่ะ มาออกมานี่ นี่ทุกคนเราไปแกล้งมาแล้วนะ
เดี๋ยวเราตัดไปที่ในกล้องในตัวนะครับ
ในกล้อง
ครับ
ฝั่งนู้นนะทุกคน
เนี่ยเรา
เริ่มไป ตัดไปกันเลย
ไม่ต้องตัดหรอกไป จบไป
ไม่มีอะไร
อะไรเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ทุกคนเมื่อกี้เขาบอกเลยว่าเขายังไม่รู้นะว่าคืออะไร
คืออะไร
ไม่
ไปเร็วไปก่อนเดี๋ยวกูคุย
เมื่อกี้เราไปทำกับกล้องเมื่อกี้เราทำแต่นี่ ตอนนี้เราแกล้งเขาเลยนะ
นี่นับแกล้งนะทุกคน เนี่ยมีทุกคน
ตกใจ
เดี๋ยวนะ เคย ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะเฉลยดีกว่านะเพราะว่าเขาอาจ
ไปเฉลยเข้ากันเลยไป
โอเค นี่คือเป็นคลิปแกล้งเฉยๆ
เฮ้ยไอ้พวกเหี้ย มึงทำเหี้ยอะไรกูตกใจ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเนี่ยเป็นคลิป
คลิปจบแล้ว
แกล้งเฉยๆนะทุกคน โอเคบอ๋อโอเคนะผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ